ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะที่ขอบคุณมากครับก็ให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณที่สูงครับพี่ ถ้าขอบคุณถ้วยทองถ้วยทองขอบคุณสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์จากพี่เพียงใจนะครับผมเนาะ ขอบคุณสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์จากพี่ยุพินขอบคุณถ้วยทองถ้วยทองจากพี่ยุพินขอบคุณหัวใจ mini heart จากพี่ยุพินขอบคุณดอกไม้จากพี่ยุพินจ้า สวัสดีสวัสดีค่ะคุณพี่ยุพินนะครับจากน้องบอลใหม่จ้าขอบคุณหัวใจพลังบวกจากพี่ยุพินจ้า ขอบคุณสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นะฮะจากพี่เพียงใจด้วยขอบพระคุณอย่างสูงครับ ถ้าบรรยากาศอย่างนี้นะถ้าบรรยากาศอย่างนี้นะพรุ่งนี้นะฮะ ขอบคุณดอกอ่าขอบคุณดอกไม้ดอกไม้จากพี่เพียงใจจ้านะครับผมขอบคุณสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์จากพี่ยุพินจ้าขอบคุณดอกไม้ดอกไม้จากพี่เพียงใจจ้า ถ้าบรรยากาศ อ่าถ้าว่าพรุ่งนี้เป็นบรรยากาศอย่างนี้นะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมานั่งถ่ายอยู่ข้างถนนแหละ คุณลุงก็ bye bye ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณ นะฮะขอบคุณพี่ลุงจ๋านะครับผมเนาะขอบคุณมากครับที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจน้องขอบคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณดอกไม้ดอกไม้จากพี่เพียงใจขอบคุณหัวใจ mini heart จากพี่ยุพินนะครับผมเนาะขอบคุณมากครับคุณลุงคะนะ พี่ลุงครับจากพี่เพียงใจจ้าขอบคุณดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้จากพี่เพียงใจจ้าขอบคุณอย่างสูงจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปถ่ายข้างถนนนะพี่ลุงบ๊ายบายจ้าจากพี่ยุพินนะครับผมเนาะขอบคุณหัวใจกอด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 จากพี่ยุพินจ๋าขอบคุณอย่างสูงครับพี่จ๋า พรุ่งนี้ขอให้ได้บรรยากาศอย่างนี้เถอะนะฮะเราจะไปถ่ายรวงข้าวพรุ่งนี้นะฮะ นะ เราเราเราจะไปถ่ายรวงข้าวทีนี้ทีนี้คราวนี้คราวนี้เราจะไปจอดที่รวงข้าวเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องไปขออนุญาตเขาก่อนนะฮะขออนุญาต ขออนุญาตเจ้าของ เจ้าของกันด้วยพรุ่งนี้นะฮะขอไปถ่ายทำตรงนั้น นะฮะชอบชอบนะฮะ ทานข้าวกันครับจากพี่ลุงจ๋าขอบคุณนะขอบคุณมากครับ ตามสบายเลยครับอ่าพี่ลุงนะครับทานข้าวกับอะไรครับทานข้าวกับอะไรครับเนี่ยนะฮะ ขอบคุณพี่เพียงใจจ้าขอบคุณมากครับหัวใจพลังบวกพลังบวกพลังบวกขอบคุณมากครับขอบคุณอย่างสูงจ้า ขอบคุณพี่ยุพินหัวใจเรากอดด้วยนะครับผมทาน อาหารให้อร่อยครับพี่ลุงนะจากพี่ยุพินนะครับผมเนาะ ครับพี่ลุงจากพี่เพียงใจจ้าสวัสดีคุณยุพินนะจากเสียวอนนะครับผมเนาะ ขอบคุณหัวใจกอดจากพี่ยุพินจ้าขอบคุณติ๊กเกอร์จากเสียวอนขอบคุณหัวใจกอดจากพี่ยุพินขอบคุณติ๊กเกอร์จากเสียวอนจ้า ขอบคุณอย่างสูงนะครับผมเนาะ ขอบคุณหัวใจพลังบวกพลังบวกพลังบวกจากพี่เพียงใจขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่จ๋าขอบคุณเสียวอน นะครับผมเนาะถ้วยทองถ้วยทองมาขอบคุณมากครับ ขอบคุณพระเจ้าพลังบวกพลังบวกนะจากพี่เพียงใจจ้าขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่จ๋า พรุ่งนี้ขอให้ได้พรุ่งนี้ก็ขอให้ได้บรรยากาศอย่างนี้เด้อนะฮะภาวนาภาวนานะ ขอบคุณพี่ยุพินจ้าขอบคุณมากครับสติ๊กเกอร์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 จ้าขอบคุณมากครับพี่จ๋า พี่ยุพินก็บอกนะเสียวาก็บอกกระจ้ากระจ้าเสียวาก็สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์มาขอบคุณอย่างสูงจ้า ขอบคุณสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์จากเสียวอนจ้าถ้วยทองแมคคอนแมคคอนปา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 ขอบคุณมากครับ นั่นอะไรครับเหมือนพระจันทร์นะฮะไหนครับ ไม่มีไม่มีนะพี่ไม่มีไม่มีไม่มีเออถ้าถ้าเป็นอันนี้ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ป่ะ อันนี้คือดวงไฟครับดวงไฟดวงไฟ เป็นดวงไฟข้างทางนะเป็นดวงไฟข้างทางนะครับ หรือไฟฟ้าหรือไฟฟ้าครับไฟฟ้าไฟฟ้านะ